สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาที่ตลาดริมน้ำค่ะ ชื่อว่าโอ๊ะป่อยค่ะ อยู่ในอำเภอสวนผึ้งนะคะ จะบอกว่าตลาดที่นี่นะคะ อยู่ติดริมน้ำเลย พอเราเดินเข้ามาด้านในตลาดนะคะ เราจะเห็นท่าน้ำที่ค่อนข้างจะกว้างเลยค่ะ ตรงนี้นะคะมีบริการล่องแพนะคะ แล้วก็ช่วงเช้านะคะจะมีพระสงฆ์ค่ะนั่งแพมารับบิณฑบาตนะคะ เสียดายมากเลยเรามาถึงตอนเที่ยงแล้วนะคะ ก็ไม่มีให้ใส่บาตรแล้วนะคะ ส่วนบรรยากาศภายในตลาดนะคะ จะตกแต่งด้วยโมบายที่ทำจากไหมพรมแบบนี้นะคะ โมบายแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า คังด้งค่ะ นี่ค่ะ มีติดป้ายอธิบายไว้ตรงนี้เลย คังด้งนะคะ เป็นภาษากะเหรี่ยงนะคะ มีความหมายว่าใยแมงมุมนะ โดยปัจจุบันนี้นะคะ เจ้าคังด้งนี้จะนำมาประดับเป็นใบฉัตรนะคะ ในประเพณีแห่ฉัตรรับพระพุทธองค์ของชาวกะเหรี่ยงด้วย ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ มาหาอ่านได้ที่นี่นะคะ หรือถ้าใครอยากได้เจ้าคังด้งนี้กลับมาตกแต่งที่บ้านนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้เลยค่ะ มีน้องๆชาวกะเหรี่ยงนั่งทำกันในตลาดเลยค่ะ ในตลาดนะคะจะมีมุมให้ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ สีสันสดใสมากเลย ซุ้มตรงนี้นะคะ ก็ประดับด้วยเจ้าคังด้งเต็มไปหมดเลย ด้านนี้นะคะก็จะเป็นผ้าทอค่ะ เอามาตกแต่งแล้วก็มีร้านให้ซื้อของฝากกลับบ้านได้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปในโซนที่เป็นของกินกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ร้านแรกที่เราเข้ามาแล้วจะเห็นนะคะ ก็คือร้านน้ำชาค่ะ ร้านน้ำชาสไตล์ชาวกะเหรี่ยง เรียกว่าลาพาเทยนะคะ สำหรับความน่ารักของที่นี่นะคะ ก็จะมีป้ายอธิบายสินค้า แล้วก็ใส่รายละเอียดค่อนข้างที่จะครบถ้วนให้เราดูด้วยนะคะ
ในตลาดนะคะก็จะมีร้านของกินแบบเยอะมากๆเลย มีร้านส้มตำร้านอะไรเดี๋ยวไปดูกัน อืม คนค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้เป็นวันหยุด นี่ก็จะมีร้านขนมครกน่ารักอะ ข้าวแดกงา ก็จะกำลังตำ เป็นข้าวแดกงา เป็นยังไงก็ไม่รู้อะ เดาว่าน่าจะเป็น เหมือนข้าวเกรียบปะ อ๋อ หน้าตาของข้าวแดกงานะคะ ยี่สิบห้าบาท หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ อืม มีแอปเป่าตังค์ด้วย ใช้คนละครึ่งได้ด้วย มีเถย มีเถย อ๋อ เขาเรียกว่าหมี่เถยเหรอคะ อ๋อ หมี่เถยก็คือข้าวหลามนะคะ
ใช่ครับ
มีข้าวเกรียบว่าว
อันนี้มีกระชังฮะ มีกระชังนากุ้งฮะ เขาเกี่ยวว่าวชิมได้นะครับมีกระชังนากุ้งใช่ครับ
อ๋อ มีกระชังเป็นยังไงคะ
นี่ครับ สักเรียงเขาเก็บว่าวครับ
อ๋อ มันอันนี้เหรอคะ
ครับ
อ๋อ เรียกหมี่กระช่าง
อ่าใช่ครับชิมได้ครับอันนี้ชิมครับ
อันนี้เขากำลังทำข้าวเกรียบว่าวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยเดินมาซื้อ
มาชิมเลยมา
หนูขอถ่ายเดียว
ชิมก่อนได้ครับผม ตกไม่แตกไม่คิดตังค์นะครับ
<laughs>
<laughs>
เขากำลังปิ้งข้าวเกรียบว่าว
ตกไม่แตกไม่คิดตังค์นะครับชิมก่อนได้นะครับ
ข้าวเกรียบว่าวนะคะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าหมี่กระชังนากุ้ม
ใช่ครับ
นากุ่ม กล้วยปิ้ง ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ ตกแต่งด้วยอะไรนะ คันด้งเต็มไปหมดเลย น่ารักอ่ะ ตลาดน่ารักอ่ะก๋วยจั๊บโบราณ ข้าวห่อกะเหรี่ยง อันนี้น่าสนใจ ก็จะมีชื่ออาหารแบบแปลกๆ ไอติมโบราณ อันนี้สวย สีม่วง ทั้งในตลาดจะตกแต่งด้วยคังด้งทั้งหมดเลยนะคะ สวยมากเลยสีสันน่ารัก นุย นุยฉุย กูถ้วย ไก่มารา นี่คือบวยนะคะ
ขนมถ้วยขายไงครับ
ชุดละยี่สิบค่ะ
เอาชุดหนึ่งครับ
ทานนี้ป่ะคะ
ทานนี่ครับ
ไม่ใช่ กลับบ้านสอง
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะคะ น่ารักดี กระเป๋า หมวก อืม ร้านหมี่กรอบเหรอ
มีกรอบผัดไทยนะคะใหม่ๆกรอบๆเลยค่ะ
ผัดไทย
สามกล่องสองร้อยนะคะ ไอติมจะเอาใช่ไหมลูก โอเค ปอแกะให้แม่หน่อยสิแม่อยากกินจะตายแล้วเนี่ย
เพราะอยากกินข้าวเหนียวปิ้ง เดี๋ยวมาเอา
ข้าวชุดละสี่สิบจ้า
ก็จะมีที่นั่งริมน้ำไปเลยนะคะ ของใช้ของฝากมากมายสบู่สมุนไพร บรรยากาศที่นั่งทานก็จะเป็นริมน้ำแบบนี้เลย บรรยากาศในตลาด ติดริมน้ำอย่างนี้เลย นี่ค่ะ สามารถนั่งทานข้าวริมน้ำแบบนี้ได้เลยนะคะ อืม ขโมยก็มา กินเลย มาฟังเสียงน้ำตกไปแล้วก็ทานข้าวกันไปนะคะ บรรยากาศดีมากเลย
วันนี้เราต้องลาทุกคนไปก่อนด้วยขนมถ้วยอร่อยๆถ้วยนี้นะคะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวตลาดน้ำโอ๊ะป่อยกันนะคะทุกคน
นั่งกินไปฟังเสียงน้ำตกไป
รับรองค่ะ ได้รูปสวยๆกลับไปเพียบเลย แถมมีของกินอร่อยๆให้เลือกทานได้เยอะด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ